นี่คือการเอามดแดงมาเลี้ยงพี่น้อง มดแดงส้ม มดแดงส้มได้นี่ มื้อนี้ได้มาดูดน้ำให้มดแดงนะ มดแดงหลายได้นี่ อยู่บริเวณบ้านสวนมันป๋าทองคำพาชมนี่ เลี้ยงมดแดง เลี้ยงมดแดงได้ อาหารเลี้ยงมันก็บ่ได้ยากได้ นี่คือวิธีการเลี้ยงมดแดง มดแดง แล้วก็เพิ่นก็สิเฮ็ดฮังได้ เอาปลาแห้งได้มาห้อยไว้เพิ่นนี่ นี่คือวิธีการเลี้ยงมดแดงส้ม คือบ่ต้องไปหายาก ว่าง่ายๆ เอาอาหารมาห้อยไว้นี่ เพิ่นก็สิลงมากินนะ นี่ก็ฮังไว้ นี่ฮังมดแดง เฮาเฮ็ด นี่ก็แม่นฮังเพิ่น อันนี้ก็ได้ซื้อเอาแม่มดแดงผู้ใด มาแต่บ้านอ่างผู้ใด มาป่วน มาป่วนพี่น้องนี่ มาเลี้ยงไว้ ว่าง่าย มาลองเลี้ยงมดแดงลองเบิ่ง เลี้ยงมดแดงลองเบิ่ง แต่ว่าอาหารก็ง่ายๆ ได้ เอาปลาแห้ง ปลาแห้งให้มาห้อยไว้เพิ่น เพิ่นเริ่มเฮ็ดฮังแล้ว ก็เอามาซื้อมาพุ้นละ บ้านอ่างพุ้นละ ซื้อแต่แม่มันได้มาไว้ มาไว้ในหัวเถียงนี่แหละ เริ่มเฮ็ดฮังก็ได้ ว่าง่าย พื้นบ้านของบ้านเฮาเนาะ วิธีการเลี้ยงมดแดง ว่าง่ายนี่ ผู้ข้าป๋าทองคำมาชม มาดูดน้ำให้มดแดง แล้วก็มาหดต้นไม้ ว่าง่าย ต้นไม้พร้อมได้ หดต้นไม้ก็หด แล้วก็เลี้ยงมดแดง ลองเบิ่งพี่น้องนี่ แล้วก็ได้ผลได้ไข่เพิ่นก็ โธ่ ไม่ธรรมดาได้ไข่เพิ่นก็ได้ เลี้ยงคราวเดียวเพิ่นก็ได้ เพิ่นออกไข่ได้ ตีๆ เบิ่งก็มีไข่ได้ พวกนี้นะ เพิ่นครบนะ ฮังมดแดงพี่น้อง วิธีการเลี้ยงมดแดงบ่ยากพี่น้องนี่ ซื้อเอาแม่มันเขาเจ้าก็มาปล่อยเลย ว่าง่าย มาปล่อยไว้ในนี่แหละ ไผมีกกม่วงก็เลี้ยงง่ายๆ กกม่วงพี่น้อง กกม่วงมาไว้แล้วก็นี่เพิ่นสิมาอยู่ดอก อาหารเฮาก็เอาปลาแห้งมาห้อยไว้ แล้วก็ดูดน้ำมาหดต้นไม้นี่เพิ่นยังสิมาเฮ็ดฮังเองดอก เฮาเอามาปล่อยแล้วนี่ ซื้อมาเป็น เอาเป็นฮังมาแล้วได้ ซื้อเป็นฮังแล้วก็มาไว้ในนี้ ไว้กกม่วง แล้วเพิ่นก็เอาอาหารมาให้เพิ่น เพิ่นก็สิบ่หนีดอก เพิ่นบ่หนีไปไส เพิ่นก็วนนี่ล่ะนี่ เพราะอาหารก็มีพร้อมเด้นี่ มดแดง มดแดง วันนี้ผู้ข้าเอาเรื่องราวสิ่งดีๆ มาให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งเนาะนี่ วิธีเลี้ยงมดแดงพี่น้องนี่ คือบ่ต้องไปหายาก บ่ยาก ซื้อแม่มันมาแล้วก็เอาเป็นฮังมาห้อยไปเลย แล้วเพิ่นก็สิมาอยู่แบบนี้แหละ เพิ่นบ่หนีไปไสดอก เพราะว่าเฮามีอาหารมาให้เพิ่นประจำเด้ บ่ขาดบ่เขิน นี่แหละคือวิธีการเลี้ยงมดแดงแล้วก็ได้กินไข่มดแดงเนาะ